สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมา รีวิวโช้ค Profender นะครับ ใส่ Forza 350 ตัวผมจะใส่Forza ตัว 2023 นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลย นี่ครับ หลังจากแกะกล่องมาแล้ว ตัวนี้มันเป็นรุ่น น่าจะ Air Series ป่ะครับเนี่ย ถ้าตัวท็อปมันจะเป็นตัว X Series นี่ครับผม Profender ก็ผมสั่งใน Shopee นะครับ จากร้านนี่ครับ KD Project Racing นะครับผม ทางร้านเขาก็แถมตัว ล็อกโช้คมาด้วย ตัวล็อกไอ้น็อตนะครับการขโมยอะไรครับ ถ่วงเวลาขโมยได้ ก็แถมที่เปิดขวดมา นี่ครับ ที่เปิดขวด Profender โอเคแล้วครับโช้ค ตัวโช้คก็สวยดีครับ โดนใจเลยครับผม สีแดง มันมีสองสีครับผม สีดำ กับสีแดง ตัวสีดำก็จะเป็นดำหมดเลย ทั้งกระป๋องทั้งอะไรทั้งกระปุก ทั้งสปริงก็จะเป็นสีดำหมดเลย ก็จะมีคีบระบายอากาศความร้อนนะครับ น่าจะเป็นเจ้าเดียวนะครับที่ทำ โช้คแบรนด์ไทยครับ ของคนไทย อุดหนุนคนไทยครับ เห็นเขาบอกว่าดี ก็จะเลยลองใส่ดูครับผม ไปครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันเลย ครับประแจเบอร์14ครับผม เรามาถอดตัวบนกันต่อครับผม นี่ครับ เราก็จะเอาโช้คตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับผม ตรงนี้เราก็จะดึง พลาสติกง้างออกนะครับผมง้างออกอย่างเงี้ยให้มันใส่ง่ายๆ เราไม่จำเป็นต้องถอดชุดสีนะครับผมแค่ง้างตรงนี้ครับง้างพลาสติกออก ใส่ได้แล้ว ถ้ากลัวโดนตัวโช้คก็เอาผ้ารองครับเดี๋ยวเป็นรอย โอเคครับ นี่ละจะมาใส่ตัวล่างกัน เดี๋ยวมาใส่ตัวล็อกโช้คครับ ตัวกันขโมยนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ โอเคครับผม ไปใส่กันอีกข้างนึงเลยครับ โอเคครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับผม ติดตั้งเสร็จแล้วครับ โช้ค Profender รุ่น Air Series นะครับผม ใส่กับ Forza 350 ตัว All New 2020 นะครับ เอ้ย All New 2023 นะครับ นี่ครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวหลังจากการใช้งานเป็นไง เดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชม ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม